สามทุ่มเนาะนะครับเรายังติดอยู่ประมาณสองสามอย่าง หลายคนนะครับส่งข้อความมาถามผมว่าในสามวันผมสอนอะไรบ้างนะครับก็อยากจะอธิบายให้ฟังดังนี้นะครับว่าในสามวันนะครับวันแรกนะครับผมสอนตั้งแต่งานเบสิกเลยก็คือเรียนรู้ในการใช้เครื่องมือนะครับเครื่องมือในการทำกระจกอลูมิเนียมที่สำคัญสำคัญมีอะไรบ้างนะครับผ่านไปสักประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับก็จะเป็นการสอนเรื่องมิติของอลูมิเนียมหรือหน้าตัดต่างๆนะครับผมจะบอกผู้อบรมทุกคนนะครับว่า เราไม่จำเป็นต้องจำทั้งหมดนะครับเราจำเฉพาะในส่วนที่เรากำลังจะใช้งานนะครับเราจะใช้บานเลื่อนแล้วก็จำส่วนบานเลื่อนบานกระทุ้งก็จำส่วนบานกระทุ้งบานสวิงก็จำส่วนบานสวิงนะครับสักประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับก็จะมาเรียนรู้เรื่อง การนำชิ้นส่วนหรือว่าหน้าตัดอลูมิเนียมมาประกอบนะครับเป็นวงกบเป็นบานเลื่อนนะครับก็ มีสูตรนะครับให้คำนวณให้คิดแล้วก็มีโจทย์ให้ทำกันนะครับพอภาคบ่ายนะครับก็จะเป็นการสอนเรื่องการใช้แท่นตัดเลยตั้งแต่เบื้องต้นนะครับการใช้แท่นตัดการเจาะสว่านเจาะยังไงให้เข้าดีเจาะยังไงให้ดอกไม่ร้อนนะครับการเบรกดอกสว่านนะครับหรือเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่พอจะมอบให้กันได้นะครับเสร็จจากนั้นก็จะให้ลองตัดอลูมิเนียมดูนะครับพอลองตัดอลูมิเนียมได้เสร็จปุ๊บทุกคนสามารถตัดได้แล้วก็จะให้ตัดประกอบมีโจทย์ตั้งให้นะครับตัดเป็นวงกบตัดเป็นบานเลื่อนนะครับแล้วแต่ว่าวันนั้นผมจะมีโจทย์แบบไหนให้นะครับพอวันที่สองนะครับวันที่สองเราก็จะเรียนเรื่องบานกระทุ้งนะครับเรียนเรื่องบานกระทุ้งว่าบานกระทุ้งเนี่ย มีส่วนประกอบอะไรบ้างวิธีการทำทำยังไงบ้างมีสูตรคิดยังไงบ้างนะครับถัดไปก็จะเป็นเรื่องของกระจกนะครับกระจกก็จะมีการอธิบายเรื่องกระจกวิธีการคิดกระจกไซส์กระจกต่างๆในท้องตลาดที่ไม่ต้องเสียค่าตัดนะครับถัดมาก็จะเป็นเรื่องการประเมินราคานะครับคำนวณต้นทุนคำนวณ ค่าแรงช่างนะครับภาคบ่ายก็จะเป็นการตัดประกอบบานกระทุ้งนะครับตัดประกอบบานกระทุ้งเสร็จก็จะเป็นการตัดกระจกนะครับแล้วก็วิธีการวัดกระจกในแต่ละบานว่าบานกระทุ้งวัดยังไงช่องแสงติดตายวัดยังไงบานเลื่อนวัดยังไงนะครับแล้วก็บอกวิธีการใส่นะครับพอวันที่สามนะครับช่วงเช้าก็จะเรียนทฤษฎีในห้องนะครับบานสวิงนะครับบานรางแขวนนะครับว่า ตัดประกอบยังไงมีสูตรในการส่วนลดยังไงบ้างนะครับบานเปลือยนะครับเสร็จแล้วภาคบ่ายก็จะมีการมา ประกอบบานสวิงนะครับประกอบบานสวิงลดขั้นตอนการตัดลงเพราะว่าเราตัดมาสองวันแล้วนะครับก็จะเป็นการเจาะกุญแจบากส่วนต่างๆที่ต้องบากนะครับเจาะกุญแจใส่กุญแจวิธีการติดตั้งโชคแล้วก็ประกอบออกมาเป็นบานเป็นชุดบานสวิงหนึ่งชุดเลยนะครับพอ ช่วงเย็นๆก็จะเป็นเรื่องของมุ้งนะครับเรื่องรายละเอียดของยางต่างๆที่เราใช้งานนะครับเท่ากับว่าในสามวันเนี่ยผมพยายามรวบรัดนะครับให้มาอยู่ในหลักสูตรสั้นๆนะครับแล้วก็เข้าใจง่ายรู้ขั้นตอนการทำงานชัดเจนนะครับก็ลองดูนะครับลองดูว่าสนใจยังไงโทรมาสอบถามผมก่อนได้ครับหรือว่าอยากแวะมาดูข้อมูลก่อนก็ได้ผมอยู่เพชรเกษมแปดสิบเอ็ดหนองแขมนะครับบางแคกรุงเทพมหานครนะครับหรือโทรมาที่ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เจ็ด หก เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์นะครับก็ลองติดต่อมานะครับขอบคุณครับ